Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยใน
เป็นทำจะ รู้สึกมีพลังนะเพราะว่า พอเราเห็นหมู่มวลลักษณะเยอะขนาดนี้นะมันทำให้เราเนี่ย มีกำลังที่ จะทำเลยค่ะเพราะว่า ไม่รู้นะในความรู้สึกของป้าเนี่ยนะป้ามีความรู้สึกว่าพอเห็นคนเยอะๆเนี่ยพลังมันจะทำให้เราเนี่ยมีพลังในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะถ้าเราไปทำคนเดียวเนี่ย มันอะไรอ่ะอย่างบ้านเราใช่ไหมเราไปขัดบ้านเราเนี่ยมันก็จะ มันทำคนเดียว มันก็จะไม่เหมือนกับทำกับหมู่กลุ่มพอหมู่กลุ่มเนี่ย มันเป็นแรงผลักดันเนี่ยให้เราได้ เต็มที่กับการทำงานนะคะแล้วก็รู้สึก ถามว่ารู้สึก มันอบอุ่นนะกับการที่เราพอพี่น้องมาลักษณะเนี่ย มาทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นคณะเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ย กับบางคนก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหมคะแต่ทุกคนก็มาช่วยกันทำ มาทำด้วยใจอะค่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่า ขอบคุณพี่น้องทุกคน เราต้องขอบคุณพ่อครูนะคะที่ สร้างสังคม สาธารณโภคี ให้พวกเราเนี่ย ได้มี ความเป็นพี่เป็นน้องพอพวกเราเดือดร้อน พี่น้องต่างๆก็มาช่วยกันนะคะ
กำลังทำค่ะ
ทำค่ะ
ทำงานที่เฮือนศูนย์ค่ะ ก็ สนุกดีค่ะ เห็นคนอื่นทำงานก็รู้สึกว่าเขาตั้งใจทำงานดีก็ ดีใจค่ะที่มีคนมาช่วยทำงานที่บลาด ช่วยขัดช่วยอะไรล้างที่ต่างๆค่ะ เออทำค่ะ
เจริญธรรมค่ะก็ไม่เบื่อค่ะ เพราะว่ามีคนมากันเยอะค่ะเราก็รู้สึกสนุกด้วยค่ะพี่ ภาวะเหรอคะ มันก็ไม่ถึงกับรู้สึกเฉยๆอะค่ะ แต่ก็ไม่เบื่อค่ะ มันเป็นความรู้สึกแบบ ง่ายๆค่ะ สบายๆแล้วก็ ทำงานแบบไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรค่ะ ก็ไม่มีสภาวะอะไรมากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้เวลาแล้วพวกเราสัมมาสิกขา จงรีบมา มาช่วยกัน อย่ามัวเดินอยู่จงวิ่งมาให้ทัน มาร่วมกันรวมกันให้เป็นพลัง พ่อของเราเคยบอกว่าสัมมาสิกขาคือความหวัง อนาคตชาติไทยจะอยู่หรือพังฝากความหวังนี้ไว้ที่พวกเธอ